ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ มาพูดคุยสถานการณ์บ้านเมืองของเรานะคะ นั่นคือเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานะคะ หรือที่คนไทยเรียกติดปากว่าเขมรนะคะแอดมินนกขออนุญาต เรียกว่าเขมรก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้มันกำลัง ดุเดือดร้อนระอุทางด้านชายแดนนะคะหลังจากที่การสู้รบได้จบ ไปแล้วนะคะ ทหารไทยแล้วนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นั่นก็คือรัฐบาลนะคะ ก็มีการ ใช้ รั้วลวดหนามหีบเพลงเอามากั้นนะคะ กั้นชายแดนไทยกัมพูชา ตาม หัวเมืองนะคะ คือ ข้ามชายแดนนะคะ ซึ่งมันก็มีหลายจุดใช่ไหมคะแต่วันนี้แอดมินเนาะขออนุญาต พูดถึงสองจุดนะคะ สองจุดนั่นก็คือ จุด ช่องสายตะกูนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อคลิปที่แล้ว <laughs> แอดมินนกปล่อยไก่ไปนะคะ ปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อเลยละคลิปที่ผ่านมานะคะ แอดมินนก มีเวลาที่จะเช็คข่าวน้อยมากนะคะ ข้อมูลก็เลยผิดพลาดไปนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ช่องสายตะกูอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะ ไม่ใช่อยู่ที่จังหวัดตราดหรือว่าจังหวัดจันทบุรีนะคะ ช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ใน การควบคุมดูแลของ แม่ทัพภาคที่สองนะคะ เนาะ อันนี้ขออนุญาตแก้ข่าวนะคะ แล้วเราจะมาพูดกันต่อ ที่มันดุเดือดนะคะ ที่ กำลังเป็นประเด็นเลยนะคะม็อบเขมรนะคะ เข้ามาทำร้ายทหารไทยได้รับบาดเจ็บหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งไอ้ม็อบเขมรนี่มันเกิดขึ้นมาเป็นเวลาหลายวันแล้วนะคะ สาเหตุเพราะว่าทหารไทยเราได้นำ ลวดหนามนะคะ เอาไปกั้นนะคะตาม แนวตะเข็บชายแดน แต่ว่าจริงๆแล้วมันกั้นไม่ถึงนะคะ เพราะว่า สาเหตุที่ยังกั้นไม่ถึงเนาะเดี๋ยวเราค่อยพูดกัน ก็เลยเกิดม็อบมาประมาณ สองสาม วันแล้วนะคะ แล้วก็ม็อบเหล่านี้มีทั้งผู้หญิงผู้ชายมีทั้งเด็กแล้วก็แล้วก็มีทหารเขมรที่อยู่ คอยดูแลม็อบของเขาชาวบ้านของเขานะคะ ตามที่แอดมินเข้าไปดูเนาะม็อบนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้วนะคะ ที่บ้านหนองจานนะหนองจานนี่ดังมากๆเลยนะคะ บ้านหนองจานนี้นะคะก็ว่า มีเขมรนะคะเข้ามา ปักหลักนะคะมาอยู่ในผืนแผ่นดินไทย ปลูกบ้านถาวร สร้างอาคารร้านค้าออกลูกออกหลานอยู่ในแผ่นดินผืนแผ่นดินไทย เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อนะคะว่าทำไมเขาถึงเข้ามาปลูกได้นะคะ ก็เรื่องราวอันนี้มันเกิดขึ้นมาประมาณ สองสาม วันแล้วเนาะ ที่ทหารไทยเราก็ตาม หลังจากที่เกิดการสู้รบจบสิ้นไปใช่ไหมคะก็เอาลวดหนามมากั้นเพราะว่าเราไม่ไหวเลยนะคะเพราะว่าเขมรนี่มันร้ายมากมันก่อกวนมันยั่วยุตลอดเวลาทุกท่านที่ติดตามก็จะทราบนะคะตั้งแต่ยั่วยุตั้งแต่ปราสาทตาเมืองธมนะคะตอนแรกก็จะเอาเมียนายทหารบิ๊กบิ๊กมาก่อนมามาร้องเพลง ชาติเขมรมาปลุกปั่นนะมาแสดงสัญลักษณ์ว่าปราสาทตาเมืองธมเป็นของเขานะ ก็อีกหลายๆปราสาทนะยั่วยุเนาะจนเกิดการสู้รบ ทหารไทยแล้วนะคะรัฐบาลไทยเราคนไทยก็ได้ ผืนแผ่นดินของเราได้กลับคืนมาสิบเอ็ดจุดนะคะ หลังจากที่ คนไทยเราไม่รับรู้เลยนะคะว่าเราเสียดินแดนสิบเอ็ดจุดเนี่ย ไปให้กับเขมรตั้งแต่รัฐบาลยุคไหนก็ไม่รู้ <laughs> ใช่ไหมทำให้เกิดการสู้รบทำให้เกิดคลิปเสียงของท่านนายกอุ๊งอิ๊งไปพูดกับ นายฮุนเซนใช่ไหมคะ ประเทศไทยคนไทยก็ไม่มีสิทธิ์รับรู้เลยนะคะถ้าไม่เกิดการสู้รบนะคนไทยก็ไม่รู้เลยว่าเราเสียดินแดนให้กับประเทศเขมรเขมรเข้ามายึดครองภูมาเขือช่องอานมาหลายหลายจุดนะคะตอนนี้ก็ได้คืนมาสิบเอ็ดจุดแต่ยังคืนไม่หมดนะคะทุกทุกท่านยังคืนไม่หมดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตัดความรำคาญเนาะเพราะว่าเขมรมันแพ้แล้วมันไม่ยอมแพ้ใช่ไหมคะอืมจริงๆแล้วคนไทยรบชนะอะไรใช่ไหมคนไทยมีสิทธิ์ที่จะวางลวดหนามแต่ว่าเขมรไม่ยอม มันคือเขมรมันทำผิด อนุสัญญา ทุกๆอย่างนะคะ เมื่อคนไทยเอาลวดหนามไปไปขึงที่ ช่องอานม้านะคะก็เกิดเอา ม็อบเขมรเข้ามาเนี่ยนะมากดดันทหารไทยแต่ทหารไทยก็ไม่ยอมใช่ไหมคะแล้วมาในวันนี้หลายวันละ ก็มา ม็อบเขมรนะคะมาสร้างความกดดัน รุกฮือนะคะที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนะคะตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะ แล้วก็มีการทำร้ายทหารนะคะ ที่แอดมินเข้าไปดูนะ ก็มีประชาชนนะเข้ามาทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กแล้วก็มีทหารเขมรมันคุมอยู่ด้านหลังนะคะมันก็ถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็ใช้ไม้นะคะใช้ไม้ที่พยายามที่จะ ดึงเอาลวดหนามออกไปลวดหนามที่ทหารไทยเอามากั้น ที่เอามากั้นก็ไม่ได้กั้นไปถึงเขตชายแดนนะ มัน กั้นเข้ามาดินแดนของไทยประมาณ ห้าสิบเมตรหรือหนึ่งร้อยเมตรเนี่ย แอดมินต้องขอโทษด้วยค่ะถ้าข้อมูลผิดพลาดนะคะยังไปกั้นไม่ถึงเลยสาเหตุที่ยังกั้นไม่ถึงเพราะว่า ไอ้หลักเขตนะมันมีหมู่บ้านของทหารไอ้หมู่บ้านของเขมรน่ะมันเข้ามาสร้าง มาสร้าง บ้านอย่างถาวรเลยนะคะ ทำให้ทหารไทยของเรายังไปกั้นยังไม่ถึงเขตแดนหลักเขตแดนนะคะ เข้ามาดินแดนไทยอ่ะ ทุกท่านนึกออกใช่ไหมคะ เขตแดนก็สมมติว่าเขตแดนอยู่อย่างเงี้ย แต่ทหารไทยมากั้นอย่างเงี้ย เท่ากับนี่ดินแดนไทยนะคะ แต่ว่า เขมรเข้ามาบุกรุกอยู่นะคะ เขมรมันก็ไม่ไม่กลัวเนาะก็สร้างความปั่นป่วนแล้วก็ถือไม้นะคะ พยายามจะเอาลวดหนามออก ทหารก็ไม่ยอมทหารก็ใช้ไม้ยันไว้นะคะ ก็สู้กันไปสู้กันมาผลปรากฏว่า เขมรมันก็ใช้ วัตถุบางสิ่งบางอย่าง ขว้างเข้าใส่ทหารไทยจนทหารไทยได้รับบาดเจ็บนะคะโอ้โหข่าวนี้เป็นข่าวดังดังมาก ซึ่งคนไทยยอมไม่ได้อยู่เลยนะคะ เขมรนี่มันฮึกเหิมฮึกเหิมมากๆเลยนะคะ อืม เอ่อในเมื่อเขมรปลุกม็อบได้ใช่ไหมคนไทยก็ปลุกม็อบได้เหมือนกัน ซึ่งนำโดยคุณจ๊ะเอนะ <laughs> ถ้าจำชื่อผิดต้องขอโทษนะผู้หญิงที่ลักษณะปุ้มปุ้ยหน่อย พูดเก่งๆเนาะจะเป็นบุคคลที่ดังอ่ะ ดังมากเลยนะคุณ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 จ๊ะเอนี่แหละ ก็นำม็อบมาเลยนะครับ นำม็อบคือจะม็อบชนม็อบมันต้องใช้วิธีอย่างเงี้ย เมื่อเขมรมันเล่นไม่ซื่อใช่ไหมคะ เล่นไม่ซื่อมัน พยายามเกณฑ์เอาคนเขมรเข้ามาตามที่แอดมินนก ได้เข้าไปดูคลิปสุดท้ายนะคะ ที่ช่องข่าวก็เสนอเนี่ยมัน ตอนแรกๆมีไม่เท่าไหร่ตอนนี้มันรวมพลังมาเยอะมากเลย มาเยอะมาก ทำยังไงเราก็ต้องแก้ด้วย แก้ด้วย แก้ด้วยการม็อบก็ต้องชนม็อบใช่ไหมคะเพราะว่าม็อบของเขมรจะมาชนกับทหารมันก็ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่า ประเทศไทยเราทหารไทยเราสุภาพบุรุษอยู่แล้วเป็นพระเอกตลอดเวลา <laughs> ก็ไม่อยากจะไปสู้กับม็อบเขมรใช่ไหมว่าเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบใช่ไหมคะก็เลยต้องใช้ม็อบชนม็อบแล้วก็ชาวบ้านคนไทยนี่เราก็ลุกคือก็มากันเลยตามที่แอดมินนกติดตามเนาะวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะ ก็มา ผลปรากฏ มาแล้วก็ ไม่สามารถที่จะข้ามฝั่งไปได้ถึงจะขอร้องนะคะขอร้องทหารไทยทหารไทยบอกว่าอย่าข้ามไปเลยก็ดีแล้วค่ะถ้าข้ามไปนะข้ามไปได้นะตีกันเละแน่ๆละรับรองเลยนะโอ้โหม็อบคนไทยนี่โมโหมากนะคนไทยก็รู้ๆอยู่นะคนไทยนี่ใจดีนะคะเป็นคนที่รัก รักความสงบนะคะไม่ชอบรังแกใครแต่อย่าให้คนไทยหมดความอดทนอดกลั้นนะถ้าคนไทยหมดความอดทนอดกลั้นเนี่ยโอ้โห คนไทยเอาตายเลยนะ เอาตายแน่ๆแล้วเขมรสู้ไม่ได้จะบอกให้รู้ แอดมินมั่นใจเลยอะครับคำถ้าขับม็อบชนม็อบนี่ สู้ม็อบไทยไม่ได้แน่นอนไทยนี่เอาตายแน่ๆเลยนะ เออ ไทยนี่ใจดีนะแต่อย่าให้บทตีบทตีบทพระเอกมานานแล้วใช่ไหมอย่าให้ตีบทผู้ร้ายนะ ไม่ปานีเลยนะจะบอกให้รู้ ใช่ไหม ขนาดรบกันแค่ห้าวันเห็นไหมล่ะ ทหารไทยยัง ลุกเอาแผ่นดินไทยคืนมา สิบเอ็ด จุดอะ ถ้าปล่อยให้สงครามยืดเยอะนะ โอ้โห ไทยยึดได้หมดเลยนะคะ อืม เหมือนกันม็อบนี่ก็เหมือนกัน ถ้าทหารไทยอนุญาตให้ให้ให้ม็อบไทยข้ามรั้วหนามไปใช่ไหมคะ ไปเจอกับม็อบเขมรเนี่ย เละเลยนะคะ ไม่ใช่คนไทยเละนะ เขมรนั่นแหละจะเละ มันอาจจะมีการบาดเจ็บนะคะ แต่ว่าคนที่บาดเจ็บมากที่สุดก็คือเขมร สู้ไทยไม่ได้แน่นอนหรอกอย่าให้คนไทยโมโหนะ เออ คนเราอ่ะ ถ้าเกิดความโมโหมันหมดความอดกลั้นอดทนเนี่ยโอ้โห สุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะ อันนี้แอดมินนกเข้าใจครับ ค่ะ เนาะ ตอนนี้ก็ เกิด เอ่อ ก็มีสองหัวข้อที่แอดมินนก ต้องขอพูดนะคะ นั่นก็คือ เอ่อ ช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่แอดมินนกปล่อยไก่ไปเลยตัวเบลเลอร์เลย <laughs> เมื่อเมื่อเมื่อเอ่อคลิป สองคลิปที่แล้วเนาะ เอ่อ น่าจะเป็นคลิปที่สิบสองกับสิบสามเนาะที่แอดมินนกได้พูดถึง ช่องสายตะกู ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะแต่ แอดมิน ข้อมูลผิดพลาดนิดหน่อยก็เป็นบอกว่าเป็นจังหวัดตราดหรือไม่ก็จังหวัดจันทบุรีแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ อยู่ในการดูแลของแม่ทัพภาคที่สองนะคะ ช่องสายตะกูบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งเป็นการเปิดบ่อนคาสิโนที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ มีคนไทยเป็นเจ้าของนะคะ แล้วก็ ที่จังหวัดสุแก้วนะจังหวัดสระแก้วนะคะนั่นคือบ้านหนองจานนี่ก็คือเกิดม็อบนะคะ ม็อบ ปะทะเกือบ ม็อบปะทะม็อบ <laughs> เกือบไปแล้วใช่ไหมคะ ม็อบเขมรนะคะม็อบคนไทยนะ ดีดีที่ทหารไทยนะก็ พูดออกโทรโข่งไม่ยอมให้ข้ามไปนะคะก็ขอให้ อย่าให้เกินสถานการณ์อย่าไม่ต้องการให้มันสถานการณ์เกินการควบคุมของทหารนะคะทหารก็พูดนะแต่คนไทยก็ เราก็พูดกันรู้เรื่องอยู่แล้วใช่ไหมคะคนไทยกับคนไทยจะพูดกันรู้เรื่องแต่เขมรเนี่ยมันพูดไม่ยอมรู้เรื่องนะคะ พูดไปอย่างหนึ่งข้อตกลงสนธิสนสนธิสัญญากันหยุดยิงไปอีกอย่างหนึ่ง มันก็ทำไปอีกอย่างคือมัน ผิดเพี้ยนไปหมดเลยนะคะ อืมทุกท่านก็ทราบอยู่เลยใช่ไหมคะอย่างเรื่องวางกับระเบิดอย่างเงี้ยอืม เนาะ <laughs> ทำผิดหมดเลยอ่ะ แต่ไทยเราก็อดทนอดทนเป็นสุภาพบุรุษนะ ที่ที่ ที่ทหารไทยอดทนนะผู้หลักผู้ใหญ่เขาอดทนเพราะว่าเขาต้องการที่จะชนะในเวทีโลกเท่านั้นเองนะคะ ชนะในเวที ยู เอ็น นะคะ แล้วก็ชนะ กฎหมายระหว่างประเทศนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีหลักฐานที่เพียบพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราจะต้องเป็นฝ่ายที่ ไม่ได้ไปกระทำเขาเราจะต้องเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำนะคะ เพื่อเราจะเอาหลักฐานทั้งหมดนี้ค่ะ ไปยื่นต่อ ยู เอ็น ไปยื่นต่อ ศาลระหว่างประเทศนะคะ โอเคเนาะสรุปเลยเนาะตอนนี้ก็ ม็อบชนม็อบม็อบไทยกับม็อบเขมรนะคะ เราก็มาติดตามกันเนาะ <laughs> ว่าวันนี้มันก็ยังซอฟๆอยู่นะคะ แล้ววันต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เราก็มาติดตามกันนะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ถ้าแอดมินแอดมินใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องใช้คำพูดที่ผิดพลาดหรือข้อมูลของแอดมินผิดพลาดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้อง ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ และวันนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ